สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง สิบสอง สิงหา channel ครับ วันนี้พามาอัปเดตทุเรียน ที่มีสามยอดครับ ที่ผมได้ทำการตัดไปแล้ว สองเดือนกว่าๆครับ นี่ครับ ทุกครั้งก่อนหน้านี้เขาจะมีสามยอดครับนะครับรอยผมตัดออกไปสองยอดนะครับ ต้องตัดนะครับนี่ครับรอยตัดรอยตัดจะจะเริ่มรัดรัดลงต้นประธานกิ่งกิ่งประธานก็จะใหญ่ขึ้นมาครับนี่ครับ เหตุผลที่ทำไมต้องตัดครับ ถ้าไม่ตัดเนี่ยเขาจะมีสามยอดครับสามยอดเขาก็จะพอโตเขาก็จะเบียดกันครับพอผมตัดแล้วเขาก็จะต้นนี้เขาจะรัดเลยนะครับสองเดือนกว่าครับที่ผมได้การทำการตัดไปครับนี่ครับสามยอดแต่ผมตัดหรอกนะครับ ไม่รู้คนอื่นเขาตัดหรือเปล่าครับนะครับ ผมมาอัปเดตให้ดูครับ ผลการตัดแล้ว ตัดแล้วมันดีครับสำหรับผมครับนะครับเขาก็จะขึ้น เป็นประธานเดียวครับนี่ครับโดยรวมครับถ้าไม่ตัดครับเขาจะเบียดกันอยู่ครับ เบียดเบียดเบียดกันทำให้ไม่โตเขาจะแข่งกันโตครับ พอใหญ่มาเขาก็จะเบียดเบียดกันแล้วก็เผลอๆเขาอาจจะฉีกได้ครับก่อนหน้านั้นก็เท่ากันนะครับ ตรงนี้เขาเท่ากันหมดเลยพอสองเดือนกว่าพอพอผมตัดเนี่ยเท่านิ้วเท่านิ้วชี้ผมนะครับ ทุกครั้งก็เล็กกว่านิ้วชี้ผมสามสามกิ่งเนี้ยเขาเล็กกว่า พอตัดปุ๊บกิ่งนี้ใหญ่เลยนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ